ก่อนไปรับชม ขอรบกวนเวลาท่านผู้ชม สักสามวินาที กดติดตามช่องกันด้วยนะครับ ขอบคุณมากครับ ไปชมกันเลยครับ
สวัสดีผู้ชมทุกท่านครับ คลิปนี้นะครับก็อยู่ใน อี พี ที่หกนะครับในการสอนการใช้งาน capcut นะบนโทรศัพท์มือถือนะครับ คลิปนี้นะครับก็จะมาพูดถึงเรื่องของการสลับวิดีโอนะครับในแอป capcut นะหลังจากที่เราได้อัปโหลดวิดีโอนะครับลงไปในแอป capcut เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับใน อี พี ก่อนหน้านี้นะเราก็จะได้วิดีโอมานะครับ นะก็แล้วแต่นะครับว่าเราจะเพิ่มมากี่วิดีโอนะครับ เราสามารถที่จะเลือกเพิ่มเข้ามาได้ ใน อี พี นี้นะครับเราจะมาพูดถึงเรื่องของการสลับวิดีโอนะครับนั่นหมายความว่าบางครั้งนะครับเราเพิ่มวิดีโอเข้ามานะการเรียงลำดับ นะครับข้างล่างนี้ก็อาจจะไม่เป็นไปตามที่เราต้องการนะครับเราก็สามารถที่จะสลับวิดีโอได้นะวิดีโอข้างหน้านะครับเอาไปไว้ข้างหลังวิดีโอที่อยู่ข้างหลังเอามาไว้ข้างหน้าได้นะครับ มาดูวิธีการกันเลยครับ อันดับแรกนะครับเราก็ต้อง นะ มาดูวิดีโอก่อนนะครับข้างล่างนี้ อ่าตรงนี้นะครับนี่คือแท็บวิดีโอของเราที่เราเพิ่มเข้ามานะครับนะก็เราสามารถที่จะย่อซูมขยายมุมมองได้นะครับด้วยการใช้สองนิ้วเราบีบเข้าบีบออกนะเป็นการซูม ให้มุมมอง เล็กลงนะครับหรือกว้างขึ้นนะอันนี้ก็ขึ้นอยู่กับ นะครับมุมมองของแต่ละท่านที่จะสะดวกนะครับในการใช้งานนะอันนี้ผมขอย่อให้เล็กที่สุดนะครับเพื่อให้เห็นภาพนะในเรื่องของการสลับวิดีโอนะครับ วิธีการนะครับก็คือยกตัวอย่างเช่นถ้าหากว่าท่านต้องการที่จะให้วิดีโอนะครับเดี๋ยวผมคลิกให้ดูก่อนนะ ว่าวิดีโอที่หนึ่งของผมอยู่ตรงนี้นะครับ กดเข้าไปดู อ่ะนี่คือวิดีโอที่หนึ่งนะครับเริ่มจากนี่ถึงนี้นะครับแล้วก็อันตรงนี้นะครับเป็นวิดีโอที่สอง อ่ะตรงนี้คือวิดีโอที่สองนะครับ เดี๋ยวผม ซูมขึ้นข้างบนนิดนึงให้ได้เห็นภาพข้างบนด้วยนะครับ อันนี้เป็นวิดีโอที่สองนะครับคือตรงนี้ อ่าส่วนนี้นะครับคือวิดีโอที่สอง แล้วก็วิดีโอที่สามนะครับอาจจะเป็นรูปเพนกวินนะครับเดินอยู่ อ่านี่นะครับวิดีโอที่สามนะ หากผมต้องการจะสลับนะครับอ่าอย่างเช่นผมต้องการที่จะให้วิดีโอที่ สามนะครับมาอยู่เป็นวิดีโอที่หนึ่ง นะวิดีโอที่สามนะครับมาเป็นวิดีโอที่หนึ่งวิธีการก็คือให้เรา กด เข้าไปนะครับยังวิดีโอที่สามที่เราต้องการจะย้าย นะครับหลังจากนั้นเราจะเห็นว่าเราสามารถที่จะสลับตำแหน่งได้นะครับ กดเข้าไปยังวิดีโอที่ต้องการจะย้ายตำแหน่งนะครับ แล้วก็กดค้างไว้เลยนะครับ กดค้างไว้ แล้วก็ลากไปเลยครับ เราต้องการให้วิดีโอนี้อยู่ตำแหน่งไหน ออยู่หน้าสุดก็ลากไปหน้าสุดแล้วก็วาง วางนะครับ เมื่อเราวางนะครับตำแหน่งของวิดีโอนะก็จะมาอยู่ด้านหน้าสุดเลย นะเมื่อเราเลื่อนไปนะครับวิดีโอที่สองวิดีโอที่สามก็จะเป็นวิดีโอถัดไปนะครับ เรียงตามลำดับ มาดูอีกทีนะครับ สมมุติผมจะให้วิดีโอ อันนี้นะครับวิดีโอนี้นะไปอยู่ข้างหน้าสุดเลยนะซึ่งตอนนี้เนี่ย ตอนนี้อยู่เป็นวิดีโอลำดับที่สี่นะครับ อ่านี่ลำดับที่หนึ่ง เปลี่ยนมาเป็นลำดับที่สอง ลำดับที่สาม แล้วก็ลำดับที่สี่ อ่าแต่ผมจะให้วิดีโอนี้นะครับไปอยู่เป็นลำดับที่หนึ่ง อ่าวิธีการนะครับกดค้างไว้ที่วิดีโอ ตรงนี้ข้างล่างนี้นะครับกดค้างไว้ หลังจากนั้นก็ ลากไปเลยครับจะให้อยู่ลำดับไหน ผมต้องการให้อยู่ลำดับแรกสุดก็ลากมาเลยครับ ออยู่หน้าสุดเลยนะครับแล้วก็ปล่อย เมื่ออยู่ในตำแหน่งที่เราต้องการแล้วนะครับก็ปล่อยเลยครับ ปล่อยเมื่อเราปล่อยก็จะเห็นว่าวิดีโอลำดับที่สี่ก็มาอยู่เป็นลำดับที่หนึ่งเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ อ่านี่นะครับ โอเคนะครับอ่าอันนี้เราก็สามารถที่จะกด preview ตรงนี้เพื่อทดลองเล่นวิดีโอได้นะครับ อ่าครับสำหรับคลิปนี้นะครับก็เป็นเรื่องของการสลับวิดีโอนะครับสลับตำแหน่งของวิดีโอตามที่เราต้องการนะครับหวังว่าเป็นประโยชน์กับผู้ชมนะครับนะก็หากท่านอยากที่จะให้ ผมทำคลิปนะครับเกี่ยวกับ การใช้งาน capcut ส่วนใดนะครับก็พิมพ์คอมเมนต์มาใต้คลิปได้เลยครับนะผมก็จะทำคลิปแนะนำให้นะครับในเรื่องต่างๆที่ ผู้ชมต้องการนะครับนะก็พิมพ์คอมเมนต์มาใต้คลิปได้เลยครับ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์แล้วก็กดติดตามไว้นะครับหลังจากนี้ก็จะมี อี พี ถัดๆไปนะที่เกี่ยวกับเรื่องต่างๆก็รอติดตามได้เลยครับ สำหรับคลิปนี้ก็ขอขอบคุณทุกท่านครับที่เข้ามารับชมขอบคุณครับ หากท่านต้องการรับชมแบบต่อเนื่องนะครับให้ท่านเข้าไปใน YouTube แล้วก็ไปพิมพ์ค้นหานะครับ เอ ไอ ComSci นะเทคโนโลยีนะครับนะก็จะเจอช่องของผมนะก็กดเข้าไปที่ช่องของผมนะครับ เมื่อกดเข้ามานะครับก็จะเจอหน้านี้ให้ท่านกดไปที่ playlist นะครับ ก็จะมี playlist ต่างๆมากมายเลย นะท่านก็กดเข้าไปที่ playlist สอนการใช้งาน capcut นะครับท่านก็สามารถที่จะ กดดูนะครับนะคลิปที่ท่านต้องการนะ อาจจะเริ่มจากแรกเลยก็ได้นะครับ หลังจากนั้นคลิปก็จะเล่นแบบต่อเนื่องนะครับ โดยเล่นไปทีละ อี พี แบบต่อเนื่องนะครับ
ร่วมสนับสนุนการทำคลิปต่อไป ด้วยการกดไลค์ กดแชร์ คอมเมนต์ และอย่าลืมกดติดตามช่องกันทุกคนนะครับ ขอบคุณมากครับ